เฮ้ย ผมเพิ่งยืนดูเองนะเฮ้ย เหมือนหัวมันสั่นนะทุกคน เฮ้ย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  ประตู เฮ้ย ก็ ประตูปิดอยู่อ่ะ เฮ้ยมันมีเสียงประตู เฮ้ยผมไม่อยู่แล้วออกได้ไหม กดเลยกดอีนี่มันปลอดภัยที่จะออกจากเฮ้ย เฮีย ใครปิดไฟอ่ะ แล้วผมทำไงอ่ะ มีคนลากเก้าอี้ทุกคน ประตูเปิดกว้างขึ้นอ่ะเฮ้ย ใครปาอะไรมาวะ เฮ้ย ขนลุก ไหนบางสิ่งไหนใคร